สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุขคนสบายดียามเช้าจ้ะพี่น้องเมื่อนี้เฮาลงมาเฮือนลุงผงแต่เช้าๆเด้อจ้า เอาเข่าลงมาส่งเพิ่นมีผู้ใหญ่
สบายดีจ้าป้าลุง
ใจดีจากประเทศไทยนี่แหละจ้าพี่น้องเพิ่นส่งเงินมาสี่ร้อยบาทให้ซื้อข้าวให้น้องพรเพิ่นว่านะ เฮาก็ซื้อข้าวหันได้สิบปลายโลเด้อพี่น้องเด้อถุงนี่ถุงสิบโลเด้อถุงนี่ก็ถุงหกโลได้สิบหกโลข้าวเงินสี่ร้อยบาทนั้น ได้สิบหกโลเนาะ ลุงพงมาเอาเข้าไหม แล้วก็ เอาปลาแดกมาให้เล่าเลยของข่อยเองแหละอันนี้ฮะเนาะ ปลาแดกพร้อมนี่เขาเอามาให้ไว้กินใส่แกงใส่ป่นใส่แจว
โอ้ครับรถพอแดก
เออ
จะไปหาทำไมเนี่ย
เออไปหาหน่อไม้มาแกงใส่เอาสบายดีแน่แน่
สบายดีพี่น้อง
มีเพิ่นซื้อข้าวให้ให้น้องพรน้องพรอยู่บ่
น้องโพดไป
ไปเรียก
น้องโพดไปทำงานไปก่อสร้างก็ยังไปก่อปูนให้เขา
โอ้
เห็นว่าที่ มือห้ามือลงมา อย่างนั้นดอก
เพิ่นให้ผากมาซื้อข้าวให้เจ้านี่แน่ ได้อยู่สิบปลายโลเขาซื้อมาให้อันนี้สิบโลอันนี้หกโล
อ๋อ
เจ็ดแปดโลนะทองเนาะเออแม่นเลย อันนั้นสิบปลายโลเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเงินเพิ่นสี่ร้อยบาทเพิ่นฝาก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ทองก็ขอบคุณน้ำพ่อเลย
ไงเอาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแห้งเข้ามาฮอดจอดถึงแล้วเข้าวังสิบกิโล
สิบปลาย
เออสิบปลายกิโล
อันนี้ก็สิบโลแล้วเนี่ย
แหนดอก ให้หังให้มีให้ร่ำให้รวยจ้าให้อยู่ดีมีแห้ง ให้หาอย่างให้ได้รับได้ดีได้เอา
หาไปเล่าทอง รายการนี้นี่นี่แซบแซบลุงพงเอ้ยน้องพรเพิ่นบ่อยู่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ลุงพงว่าอันเพิ่นไปหา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะลุงพงเนาะ ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเวียกกันก่อสร้างอะไรมื้ออื่นเรามา ไปหาเงินหาคำอะไรเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้ คงฮู้ว่าอยู่นี่ก็มันก็บ่ได้มีหามันหยังแล้วมันแห้งแล้งพี่น้องยามแล้งมันก็จักสิหามันหยังขายเนาะอยู่ในป่าในดงนี่ก็ มีแต่เผาถ่านของลุงพงก็ พอได้แต่กินน้ำบ่ตายว่าศีสาพี่น้องเราก็ได้ บัดนี้เราอยู่คนเดียวเราเอาปลาแดกมา ลุงพงเอ้ยเข่านะนั่นอย่าเอาไปขายเด้อเข่านะเด้อ เออบาทบ่มีเข่าเลยเจ้านั่นไหนอย่าลักเอาไปขายได หิวยาสูบหิวอันหยังกาแฟเลยจะลักไปขาย
นี่อยู่เลย นี่ก็อยากที่นี่อยู่เลยว่าที่นี่เลยว่าสามพันหาเอาท่านให้ดอก
บ่ เป็นนี่ยัง
ท่านให้โชคชอบ กูให้โชคชอบมา
บ่ได้มีเงินบ่ได้เอาเงินมานำประชาพันธ์น่ะใส่
มาแล้วแล้วก็ขึ้นขึ้นเอา
สิซื้อหยัง
ไปซื้อน้ำมัน
น้ำมันใส่รถบ่
เออก็จะเพื่อคอยแหลนไปเอา
เออ เฮาบ่ได้ขายเครื่องแล้วเฮาแฮงบ่มีเงินลุงพงษ์เอ้ย
น้ำมัน บ่แม่จะรอบ่แม่จะก็ยืมค่อยเอาท่านให้สองกระสอบนะ
เออ เออ เดี๋ยว
ค่อยยืม
ปลาแดกปลาแดกอืม
ชาวพันแล้วแหละค่อยไล่ให้สองกระสอบ
มื้อใดทานเจ้าได้ฮะ
ฮะ มื้อนี้ค่อย
มื้อใดได้ทาน
ค่อยเผามื้อนี้
ฮะหากะเพราเอาเผาแล้วทานน่ะ
หากระเพราหากระเต็ม
หากะเต็มบ่
เออ
อืมไผพันพื้นซอย
เดียวค่อยแล้ว
เอออันเท่านะเราเมื่อแล้ว
กับเมื่อไปน้ำกันแล้ว
เอ อ
ไปเฮ็ดน้ำกันแล้ว
ไปเฮ็ดเวียกอยู่นำกันเนาะ
เออค่อย
เออลุงพงอยู่คนเดียวท้าวพรกับเท้านั่นเพิ่นไปหาเงิน
คนเดียวแล้วสองมือสามมือแล้ว
อืม
ครอบแล้วครับ ก็ไปให้งานกูเด้อ กับพวกอะไรลงมาเอาพวกทหาร
ไผหับเขา
ทหาร
อืม
อย่างนั้นดอก
เขาเจ้าให้เงินอยู่ที่เนาะหับจ้างกันเนาะ
ได้แล้วเขาไล่เขาไล่มือเท่าไหร่มือห้าสิบมือหกสิบ คอยแล้วนี่เขาว่านั้นดอกว่าเขาแอ้งกันนะนะ
เอ อ
เพราะว่าคอยแล้วกินในนั้น
มือห้าสิบพันหกสิบพันนี่แหละเนาะแล้วข้าวน้ำเขาเลี้ยงมันบ่
เออ เออเขากินอยู่ของเขา อย่างนั้นเนาะเฮ็ดก็ช่างก็ยังขมเมาเฮือนนี่
โอ
อะไรบ้อกมีลูกน้อง
ไปเป็นกรรมกรเนาะเออ
เออไปเป็นกรรมกรให้เขาแล้วบ่มีผู้ยืนปูนยืนอย่างให้เขา
มันถือโพดหกสิบพันนะ
ไม่เอา
เออ กรรมกรมันทำนั่นแหละเนาะกรรมกรเนาะ
เออ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกันเนาะ
อืมจัก อันนั้นน่ะ
มันก็โอเคอยู่วันหกสิบก็พอเฮ็ดอยู่ดอกดีกว่าอยู่ละล่ะ อยู่ซื่อๆมันก็บ่ได้มีหยังอ้ามักบวบแต่พอน่ะนะ
เออ ใครดอกคน คนตัวเอง นะ
คนหูจักบ่
เออ คนเคยเอาทกเอาท่านนำกันเนี่ยนะ
อืม เออแล้วเขาหับเมาก่อสร้าง
อืม <coughs> เขา
เขาบ่มีกรรมกรเนาะเขาบ่มีกรรมกร
หับเมาเพื่อน เขาว่ามันมีกรรมกรมันมีลูกน้องว่าฉันช้า มีลูกน้องแล้วมาขอ
อืม
เอาไปนั่นเด้อไปก็ไปแล้วล่ะ ให้มือเท่าไร สี่ห้าหกมือเขาให้ล้านหนึ่งเขาเอานั้นน่ะนะจะเขาอะไรแบบไหน
สองคนเท่าไหร่
เออโมแล้วผู้ละล้านเขาว่าฉัน
เอ อ
แต่ว่างานน่ะหนักจะหนักเด้อแล้วก็ทำนั่นล่ะ
โอ้ก็สำนั่นนักนะ
<laughs> โอ้จะรีบคืน
นักกันนักเขาเป็นผู้ชายให้เขาขายให้งานโคตรก็ดีแล้วมีเวียกเฮ็ดงานทำลุงพงเอ้ย
เออ อย่างนั้นเนาะ
ดีก่อนว่าเราบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะมีเวียกเฮ็ดมันก็ดีแล้ว
แม่นล่ะ เพราะว่าเผาท่านค่อยบ่อยบ่ได้เลยพวกชมมึงเจ็บ บ่ไหวเลยพ่อเอ้ย
สมมันได้
ชมเลย
ผู้อยู่นำเนี่ย
นั่นน่ะ บ่ไหวก็หนักก็ดู มันบ่มันหนักเด้อเหตุการณ์
บ่ไหวแบกไม้แล้วมันก็เนาะมันก็บาปมันน่ะ
เออนั่นดอก
มันก็บ่ไหวแล้วแบกถ่านมันสิไปไหวเนาะลุงพงเนาะ
เออว้าว เผาแล้วมื้อนี้เผาแล้วมื้อนี้
แม่นบ่
เธอเขาปิด ไปเอาไม้มาใส่ยังตัวเดียวนะยังว่างนี่นะ ยังไม้สองลำ ค่อยปิดปิดแล้วก็ค่อยเผาเผามื้อนี้ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อ
เผา อืมอืม
มื้อติด ปิดส่งมือออก นั่นเลย
เออ เผามื้อนี้ เอออีกสองมื้อเอาออก
มื้อนี้ยัง ยังบ่ทันไหม้คัก มื้อนี้
อืม
พอดี ไผไปโถเตามื้อนี้ แล้วก็ปิดนี่ หากินข้าวกินยังก็
เผาแล้วบ่เลย มื้อ
ยังก็ยังบ่ทันได้ปิดปากมันนี่
เออ มื้อนี้พี่เลยเผามันบ่
เออมื้อนี้เผา
หาไม้มาปิดปากปิดหยังมันแล้วก็เผาเลย
เอาล่ะ
อืมดีแล้วแหละเขาก็ได้ไปหาเห็ดเวียกเห็ดงานหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
ก็ ตอนแรก
เท่าพอกับเท่าอันผู้อยู่หาเห็ดเวียก
เขาว่าเขาเขาสิมาส่งเงินให้
อืม
ว่างห้าหกมือพุ่นละ เจ้าหาเอาก่อน ก็ไปยืมน้ำเขาหาก็ได้ว่าสิบเจ้าพัน เขาว่านั้น
เออ
บอกคอยคงคอยเราจะได้เนี่ยไม่ได้แล้วคอยเอาท่านก็ให้อย่า เงินจะเช่าพันคอยจะไปเอา เอายังคอยจะเอาลิ้นมาตัดไม้
เออ
นะตัดไม้เขาเต่านั้น
เอ
ฉันดอก
อ อืมอืมอืม
ก็ค่อยได้นั่นนะ
เงินขายถ่านได้จัด
รถนี่แล้ว
หมดน้ำรถอันนี้
เงิน เออ
เอาไปแป้งบ่รถเนี่ย
เอาไปเป็นติดแล้ว ใช้ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ พ่อมีแม่ได้มันก็ได้
เออผมมีบอยู่หัวฉันจับ พอมาเขาจับ
มาคอย เออฮู้แล้วพ่อมันเขาจับนะฮู้อยู่
เออ แม่มันตาย
เออแม่มันตายตั้งแต่มันยังน้อยพู
เออโอ้ยเป็นบ้าเลยลึงหลังอยู่นี่มันว่า
อืม
โอ้ยมันรู้เรื่อยๆอยู่ตามตามเพื่อนเขาแล้วมันว่า
เป็นตากระบาปมันเนาะ
เออจักแล้วก็ว่า จักได้
บ่มีหม่องอยู่
เออพูดเถอะดอกก่อน
มาขออยู่น้ำลุงพงบัดนี้ <coughs> เป็นตากระบาปก็ยังว่าอยู่โอ้ย
เออ
ให้มันอยู่นับนั่นแหละยามันให้มันแบกไม้แบกเมียงซอยบ่ลุงพง
เออเมื่อมันดุมันก็แบกมันบ่ดุแล้วก็ยา เงินก็ไม่ค่อยบ่ให้หรอก
อืม
แค่ก็หาได้เจ้าก็มือละห้าสิบ
อยู่ก็อยู่เนาะ
เออ
มองเขาอยู่นี่เนาะมองเขานอนเนี่ย
อืมของโน้นบ่ค่อยไปฟังเลย
เออ ผ้าห่มก็เจ้าคือบางแต่เนาะ
บ่ซื้อว่าเขาให้
อืม มุ้งเขาได้ซะ
หมูนี่แล้ว
บ่มีบ่มุ้งนะ
อืม แล้วพ่อก็จะไปกากหมู
เออ
ว่านั่นแหละ
นานเด้อเข่าเด้อลุงพงเด้ออันหักษาเด้ออย่าเอาไปขายได้เดี๋ยวบ่มีเข่าพันว่า
อืม
พากันนั่งเงานั่งง้อยให้ลุงพงไปเลาะหาเข่าอีกก็เมาอีกผู้นี้ไปเลาะหาเข่ากะเมื่อนั้น
โอ้ตัวที่ตายมื้อน่ะ
เออ
ที่ตาย
ดิ
เออได้เข้าแล้วน่ะ อันยังถ้วยนึงดิ
อืม
เข้าน่ะ
อืม หักษาไว้เด้อเข่าห้ามมาไปขายได้ไปขายแล้วบ่มีเข่าได้ลุงพงเอ้ย
ขายข้าวขายน้ำก็คือ
อืมเจ้าอย่าเอาไปขายได้ว่าสิซะ
ไม่จะกินเลย
เออ หากินเอาของกินของอยากยาสูบยาสีบกับเผาถ่านเก็บนั่นเก็บเดียวไปขายแหละ
เออ
เออ
ใส่เผาถ่านนี่แล้วก่อน
เออ
ใส่ซะ
อาศัยนั่นแหละเนาะ
เออไปนี่นี่เฮ็ดได้ก่อน
เฮือนพ่อของนางทองแหละอันนี้พี่น้องไง เป็นได้ทองอยากอยากมาอยู่อยู่บ่ ฮะ บ่ ไปทางใดบัดนี้ฮะลุงพง
เอาไม้ค่อยออกมาใส่เต่าแล้ว
เออเขียวไส้เขียวไส้
แล้วแล้วแล้วค่อยขึ้นเอาน้ำไหน
เออเออ เออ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 
เออ
สิให้ยืมอยู่ดอกสาวพัน
ช่วยขายให้ได้
ห้ามลืมได้เอาถ่านออกแล้วไปบอกเขาได้
แล้วค่อยไปบอกหรอก
เออคัน
ออกไป เอาเตานั้นออกก็ขึ้นไปบอก เอานั้นวางบ่เอาดอกมันท่านยังลายอยู่หรอกก็ยาก
อืม
แล้วแล้ว คนขึ้นบอกเลย
ก็หลายเลยสิบไปสอบพอ มันก็เหลือเหลือคือเก่าของเฮากะ ของเฮาบ่เปิดห้านหากเขาซื้อไว้เรื่อยๆดอกยาบ้านเฮาซื้อไว้
นี่ อืม ซื้อไว้ปะไว้ขายก็ได้
เออ ก็นั่นแหละปาเมื่อบัดนี้เอาของเฮา
แล้ว
เมื่อก่อนเด้อบัดนี้
แล้วเขาขึ้นไปแล้วก็ตัดไว้มือก่อน
เออเออเมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้ เมื่อให้นางทองสิ ไปโรงเรียนนะเนาะทองเนาะมาเช้าๆเฮากะ <coughs> ลุกมาก็มาเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้น มื้อวานนี่หันค่าเวียก พาอ้นใหญ่ไป ไปเวียกเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องก็เลยค่าวานเนี่ยก็เลยบ่ได้มา ลูกยามมื้อเช้ามาก็รีบมาเลยวานนี่เฮาคาเวียกเนาะเฮาเลยบ่ได้มาขอโทษขออภัยนำเพิ่นหลายๆเอาลาไปก็เด้อคลิปนี้พี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า